ตอนนี้เราจะหว่านปุ๋ยเคมีนะครับ สองตอนนี้สาม นิดเดียวนิดเดียว ไม่มันนิดเดียว ลงนิดเดียว มันปรับได้นิดเดียวเอง โอเค อันนี้5ครับรู5รูหมายเลข5เรากำลังหว่านปุ๋ยรูหมายเลข5นะครับ น้อยไป น้อยไปน้อยไป รูหมายเลข5ก็ถือว่าน้อยไปครับ น้อยไป รูหมายเลข5ก็เราสั่งได้ครับตามรูมันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเม็ดปุ๋ยครับ เม็ดปุ๋ยที่เราหว่านไปแล้ว ลูกพี่ น้อยไป เอาอีกน้อยไป6อันนี้เบอร์6นะครับรู6ครับ รูระดับ6 4 เมตรครึ่ง 4 เมตรครึ่ง สองฝั่งก็9 เมตร ทำให้เราประหยัดเวลา นี่โดดกล้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยกัน5 เมตร5 เมตรตอนนี้ช่างทีมงานจากประทายนะครับ อนันตพันธ์ พอดีไม่แค่นี้เนาะ เบอร์6
กระจายดีครับเสมอ
เบอร์6 ก็คือเราไม่ได้ดูตารางแต่ว่ากาวกะขยับขยับขยับ วิศวกะ ก็หัวคนไทยครับหัววิศวกะครับ กะแม่นซะด้วยสิ ยิงไม่ผิดตัวครับกลางหน้าผากครับ ก็เบอร์6ก็ถือว่ายังบางอยู่78 78แล้วก็ น่าจะดี ลองพื้นนะเนาะ หมดแล้วหมดแล้วหมดยัง หมดแล้ว อ๋อยังมีนิดหน่อยครับ ช่างก็ใหม่กับเครื่องนะครับ เพิ่งมาจากญี่ปุ่นครับ หลุดโควิดมา ต่อไปเราจะดูหว่านข้าวนะครับ